ค่ะทุกคนจ้า ติ๋มก็มาแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะ งานนี้ก็ทุลักทุเลจ้ะทุกคนจ๋าทำครั้งแรกในชีวิตนะคะ ทุกคนจ๋าสมัยเป็นเด็กๆก็นั่งดูยายทำเนาะค่ะเนาะอันนี้แม่เหมือนแม่บังคับแหละค่ะทุกคนจ๋า ทำให้ปู่ย่าตายายของเราที่จากโลกนี้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะประเพณีของทางอีสานจ้ะทุกคนจ๋า ก็ ในอาหารนี้ก็มีครบทุกอย่างจ้ะแต่ก็บางเห็นแม่บอกนะคะ บางคนใส่พริกใส่เกลือใส่ปลาร้าแต่ติ๋มไม่ใส่จะใส่แค่อาหารที่เรามีเนาะค่ะเนาะ ใครจะทำไม่ทำก็ไม่ว่ากันจ้ะทุกคนจ๋า อันนี้มันก็ความสุขทางใจเนาะค่ะเนาะ ในดอกไม้ให้คนละคู่เนาะค่ะเนาะ ที่ติ๋มอัดคลิปนี้ติ๋มก็จะลงวันเขาเรียกวัน อะไรนะ ขึ้น14ค่ำนะคะเดือน9เนาะค่ะเนาะ เป็นวันอะไรนะติ๋มก็จำไม่ได้เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะคือทำไว้ เพราะว่ามันเป็นประเพณีของทางอีสานเนาะค่ะเนาะ ติ๋มก็เอามาให้ดูว่าการที่ติ๋มทำมันก็ทุลักทุเลจากทุกคนจ้ะมี9ชุดจากทุกคนจ้ะ มี9ชุดนะคะ สวัสดีค่ะติ๋มพามาดูอะไรเนาะค่ะเนาะ ติ๋มพามาดูอะไร อันนี้คือ เขาเรียกภาษาอีสานก็ข้าวสากเนาะแต่ ติ๋มก็ไม่ได้ทำมานานแล้วค่ะทุกคนจ๋าเคยทำตั้งแต่สมัยอยู่กับยายค่ะทุกคนจ๋า สมัยอยู่กับยายเนาะก็จะมีหมากมีพลูเนี่ยค่ะ แต่มันสมัยก่อนก็หาง่ายเนาะค่ะเนาะหรือว่าตามบ้านนอกเนาะค่ะเนาะเนี่ยติ๋มมาอยู่ทางเหนือติ๋มก็ซื้อแบบนี้มาแล้วก็มาทำเป็นสวยนะคะอันนี้ ที่ใส่ บุหรี่ หมากพลูเนาะค่ะเนาะติ๋มก็ซื้อมา แล้วกับข้าวก็จะมีอะไรรู้ไหมเนี่ยติ๋มก็แม่จะให้ห่ออีกอย่างหนึ่งติ๋มทำไม่เป็นติ๋มพยายามนะคะติ๋มก็เลยทำแบบนี้ที่มันมีอย่างนี้ แม่บอกว่าป้าบอกว่าให้มีเพราะว่าเวลา ปู่ย่าตายายเรามารับเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้ถือตรงนี้ไปค่ะทุกคนจะถือไปด้วยเนาะ ก็ประเพณีของทางอีสานเนาะค่ะเนาะแต่หลายๆภาคก็คงมีแต่ทุกคนจ๋า แต่ติ๋มก็นานได้แหละติ๋มไม่ได้ทำตั้งแต่สมัย อยู่กับยายเนาะค่ะเนาะตั้งแต่เด็กๆแล้ว จากนั้นก็ไม่ได้ทำเนาะตั้งแต่ยายจากไปติ๋มก็ไม่เคยทำนอกจากว่า แม่อยู่บ้านแม่ทำติ๋มมาอยู่เหนือติ๋มก็ไม่เคยทำเลยค่ะแต่ติ๋มมาอยู่ตัวคนเดียวเนาะค่ะเนาะ แล้วติ๋มก็ฝันเห็น พ่อนะคะเนาะไม่ใช่พ่อแท้ๆของติ๋มหรอกค่ะ มันเหมือนเป็นความผูกพันเนาะค่ะเนาะพ่อเลี้ยงของติ๋มนี่แหละ แล้วมีอะไรติ๋มก็จะพูดกับแม่ว่าแม่ฝันเห็นพ่ออีกแล้วนะอะไรประมาณนี้แหละแม่ก็เลยเหมือนว่าจะถามว่าบังคับไหม ก็ ก็ไม่ได้ถือว่าเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเราทำดีที่สุดเนาะก็เนี่ยก็ให้ตายาย พ่อของเราลุงที่จากไปเนาะค่ะเนาะเครือญาติของเรานะคะทุกคนจ๋าก็จะมีข้าวนะคะทุกคนจ๋ามีปลา อันนี้ปลานิลค่ะทุกคนจ๋า ปลานิลทอดเนาะค่ะเนาะมีตับปิ้งเนี่ยค่ะแล้วก็มีหมกหน่อไม้ที่ติ๋มทำเองนะคะทุกคนจ๋าอุ่นแล้วมีขนมเทียนนะคะทุกคนจ๋ามีเนี่ยค่ะมะม่วงมีกล้วยนะคะทุกคนจ๋ามีไอเนี่ยค่ะ อะไรนะมะพร้าว น้อยนา ยายติ๋มชอบนะคะเนาะแล้วก็ฝรั่ง แล้วก็มีขนมเนี่ยค่ะ ใส่ขนมอันนี้ให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้มีส้มโอค่ะผลไม้นะคะ ใครจะใส่อะไรก็ได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ สิ่งที่ยายชอบที่สุดก็คือ เนี่ยค่ะมะม่วงแผ่นติ๋มทำเองเนาะค่ะเนาะแต่มะขามหวานนี่ติ๋มก็ซื้อแล้วก็แกะใส่ตู้เย็นไว้ค่ะทุกคนจ๋าก็จะทำประมาณนี้นะคะอยากจะมาเก็บใส่เนาะค่ะเนาะเก็บใส่เป็นเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีลำไยด้วยจ้ะทุกคนจ๋า เนาะอันนี้เป็นขนมเทียน อุ่นแล้วนะคะทุกคนจ๋าอุ่นแล้ว ก็จะเอาใส่ให้เนาะค่ะเนาะเป็นขนมเทียน ภาษาอีสานก็ขนมไม้นั่นนะคะขนมอะไรนะ ที่ห่อเองนะคะทุกคนจ๋า ก็จะทำให้ดูนิดๆหน่อยๆก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่เสร็จเนาะค่ะเนาะหรือว่าตอนที่ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะติ๋มก็เลยถือโอกาสทำวิดีโอไปเลยเนาะค่ะเนาะทำวิดีโอให้ดูว่าก็แล้วแต่ละภาคเนาะจะเนาะใครจะทำไม่ทำอันนี้ก็ แล้วแต่บุคคลค่ะทุกคนจ๋า แล้วแต่บุคคลเพราะว่าแต่ก่อนจริงก็ไม่เคยทำ มาปีนี้ แม่ได้อยู่บนแต่ก่อนแม่อยู่กับน้องสาวเนาะค่ะเนาะที่ว่าอยู่ที่ระยองอะค่ะทุกคนจ๋า แม่แกก็ไม่ได้มาเจ้าที่เจ้าการอะไรกับดิมมากมายเนาะแกก็ เวลาดิมฝันเห็นดิมก็จะไปวัดเหมือนว่าเราไปอะไรนะ เราไป ทำบุญให้อย่างเงี้ยค่ะเราซื้อกับข้าวซื้ออะไรสังฆทานไปธรรมดาของเราเนาะค่ะเนาะติ๋มก็จะใส่ไปประมาณนี้ค่ะทุกคนจ๋าแต่ละ อันนะคะทุกคนจ๋า นี่แหละค่ะก็ใส่ไป มะขามยายชอบ มะม่วงแผ่น เนี่ยค่ะก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เนาะค่ะเนาะของหวานแล้วของคาวก็จะตามมาแล้วก็ลำไยเนาะค่ะเนาะ ลำไยติ๋มก็จะแกะเป็นลูกๆไปเลยนะคะทุกคนจ๋า แม่บอกให้ห่ออีกอย่างนึงแต่ติ๋มห่อไม่เป็นติ๋มก็เลยใช้วิธีนี้จ้ะทุกคนจ้ะ <laughs> ลืมใช้วิธีนี้ <laughs> เพราะว่า มันเหมือนว่า ไม่ได้ทำมาตั้งเคยเห็นยายทำค่ะทุกคนนะแต่ตอนนั้นยังเด็กมากเนาะค่ะเนาะเด็กมากๆที่เวลาการห่อแกจะมีลักษณะการพับนะคะแต่จิมทำฝึกแล้วค่ะฝึกจนแบบ ไม่เอาแล้วเงี้ยค่ะทำไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนจ้ะ นี่นะคะกับข้าวนะคะ อันนี้เป็นตับปิ้งเนาะค่ะเนาะ ก็จะใส่ ใน ไอ้นี่ไปทุกอันเนาะค่ะเนาะ ใส่ไป ปลา ใส่ให้เยอะๆเลยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะทุกคนจ้ะ ใครจะทำไม่ทำก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันก็แล้วแต่ มันก็ คุณค่าทางใจนะคะทุกคนจ้ะใครจะทำไม่ทำก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะติ๋มก็แค่ว่า ติ๋มก็ทำแบบ ชีวิตเนาะมันเป็น เทศกาลของทางอีสานเนาะค่ะเนาะ ทางบ้านติ๋มนะคะทุกคนจ้ะทางอุบลนะคะทุกคน อันนี้เป็นมะม่วงนะคะทุกคนจ้ะเพราะว่ายายติ๋มชอบ ติ๋มก็จะพา แล้วก็ใส่ไปให้ทุกคนแหละค่ะทุกที่ติ๋มทำไว้นี่แหละค่ะทุกคนจ้ะ ติ๋มก็จะใส่ไปหมดใส่ให้ค่ะยายติ๋มชอบมะม่วงสุกติ๋มก็จะใส่ไป เยอะๆเลยนะคะเนาะ นี่นะคะทุกคนจ้ะ แล้วก็กล้วย ก็จะปาดนะคะทุกคนจ้ะ ปาดขนาดนี้ก็พอนะคะเนาะ เพราะว่า ติ๋มไม่ได้ทำใหญ่ นี่นะคะ ประมาณนี้แล้วก็มี มะพร้าว ใส่ไปให้นะคะทุกคนจ้ะ อันนี้ก็ล้างแล้วนะคะ อันนี้คือฝรั่ง โอ้ย ผ่ายากจัง <laughs> เนาะก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะคือประเพณี ของทางบ้านติ๋มค่ะเขาพ่อแม่ พี่น้องป้าลุงติ๋มก็ทำกันทุกคนจ้ะทุกคนจ้ะ ปีที่แล้วติ๋มก็ทำ ตอนช่วงนี้ไม่ได้ทำช่วงเดือนที่10อะค่ะ เหมือนว่าเข้าออกพรรษาแล้วจะทำอย่างนี้ค่ะทุกคนจ้ะแต่ถามว่าไปวัดไหมไปทุกศีลแต่ทุกคนจ้ะโอเคเนาะค่ะเนาะมันจะยาวไปแล้วติ๋มค่อยมาดูสรุปก่อนว่าติ๋มใส่อะไรไปบ้างค่อยมาดูเนาะค่ะเนาะช้างอยู่นะคะทุกคนจ๋าบุหรี่นี่คือซื้อแบบนี้มาเนาะค่ะเนาะมาพันเองแต่ทุกคนจ๋า ที่มากับที่เป็นนี่มัน มันสั้นเนาะค่ะเนาะ ก็จะมาไล่แจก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 เนาะค่ะเนาะมี9ห่อจ้ะทุกคนจ๋า มี9ห่อ โอ้ยงานช้างเลยค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะทุกคน นี่โอเค แล้วติ๋มก็จะแม็กนี่นะคะทุกคนจ๋า ให้ติดกันเนาะค่ะเนาะ ของใครของมันเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปเลย ขนม ในนี้มีมาน้อยนา กล้วย กล้วย ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ อะไรอีกอะโอ้ยส้มโอนะคะทุกคนจ๋าขนม มี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มะม่วงแผ่นมะม่วงสดนะคะติ๋มใส่ไปนะคะทุกคนจ๋าติ๋มใส่ไปเลยอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนจ๋า นี่นะคะ ก็ จะถามว่างานยักษ์ไหมมันก็พอสมควรจ้ะทุกคนจ๋า พอสมควรมากๆเลย ที่มันเพราะว่าติ๋มไม่เคยสูบบุหรี่เนาะ <laughs> มาพันเองจ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่าที่ซื้อมามันไม่มีเนาะค่ะเนาะมีแค่หมากพลูเนาะค่ะเนาะนี่นะคะทุกคนจ๋า9ชุดจ้ะทุกคนจ๋าเอาไว้ให้ปู่ย่าตายายของเราเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะก็ครั้งแรกในชีวิตที่ทำนะคะทุกคนจ๋าเคยเป็นเด็กๆก็เคยเห็นยายทำนะคะไปนั่งดูนะคะทุกคนจ๋านั่งให้กำลังใจยายเนาะค่ะเนาะอันนี้มาทำเองก็งานใหญ่อยู่เหมือนกันจ้ะทุกคนจ๋า ก็สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะทุกคนจ๋า กับข้าวก็มีข้าวมีปลามีตับปิ้งมีเนื้อ มีบุกหน่อไม้จ้ะติ๋มใส่นะคะติ๋มใส่แค่นี้มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปแค่นั้นเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ใครจะทำไม่ทำก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะประเพณีของทางบ้านติ๋มเขาก็ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาก็ทำกันเนาะค่ะเนาะ ปกติทุกปีติ๋มไม่เคยทำแต่ทุกคนจ๋าแม่เป็นคนบังคับเนาะค่ะเนาะก็ ทุรักทุเลจ้ะทุกคนจ๋าทุรักทุเลมากนี่แหละค่ะก็ออกมาได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนจ๋า โอเคนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะอันนี้เป็นประเพณีของดั้งเดิมของทางอีสานเนาะค่ะเนาะแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันจ้ะใครจะทำไม่ทำก็ไม่ได้ว่ากันเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะไปเก็บนะคะทุกคนจ้ะ <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนจ้า